งานโครงการอ่ะท่านต้องช่วยส่งมา แผนนั้นมัน
นะครับท่านชยันต์ ศิริมาศได้ขึ้นประจำบนแท่นข้างบนเพื่อรองรับการกล่าว
ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมบูรณาการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบแปด ให้กบจ ในจังหวัด รวมตลอดถึงความพร้อมของรัฐ และภาคธุรกิจเอกชนของวิสัยทัศน์ประเด็นยุทธศาสตร์เป้าประสงค์ตัวชี้วัดภาคเอกชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดที่คณะกรรมการกบพ นะครับได้มีมติ เจ็ดสิบ ตามแนวทางและกรอบระยะเวลาที่คณะกรรมการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแผนพัฒนาการวิเคราะห์ข้อมูลศักยภาพทั่วไปของจังหวัดการจังหวัดของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ดำเนินการขึ้นนะครับก็สรุป เมืองเกษตรอัจฉริยะท่องเที่ยวสร้างสรรค์ ว่าจะมาประเมินการพัฒนาตามแผนพัฒนาจังหวัด ยี่สิบสอง ตัวชี้วัดร้อยเอ็ดให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนที่จะส่งให้อกพได้ให้ความเห็นชอบและก็พิจารณาร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปครั้งหนึ่งแล้วภูมิภาคส่วนกลางหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นๆและผู้แทนภาคประชาสังคมในท้องถิ่นจำนวน สามร้อยห้าสิบสาม คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดห้าร้อยเจ็ดสิบขอกราบเรียนเชิญครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญนะครับเพราะว่า เราจะหลายคนก็ทำงานร่วมกับผมมา ที่ผ่านมาสมัยเราเป็นรอง ปรับตัวช้า เราก็จะสู้ผมผมเรียนว่าล่าสุดเนี่ย ก็มีโมเดล ก่อนอื่นผมต้อง เรียนให้ท่านออนไลน์กับเราด้วยแต่ท่านจะฟังเฉยๆวันนี้ผมก็เลยถือโอกาส พูดให้ คือโลกเนี่ย มันไม่โลกโลกเนี่ยเป็นโลกของมนุษย์ที่เราต้องเชื่อมั่นในศักยภาพ เว็บที่ว่านี้เขาเราได้ทดลองมาสองปีแล้ว ก็คือสถานการณ์ ที่จริงผมพูดมาประมาณ เดือนสิบโฆษกสบค คุณหมออะไรนะหล่อๆทำกันมา มันก็จะลำบากเพราะว่า คนรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำปู่ย่าตายายนะ อย่างเช่น ภาวะโลกร้อนเนี่ยผมก็มีอย่างอื่นที่ดี แต่ตอนนี้จีนสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตัวเลขหรูหรามากปีแรกชื่นชม ไประดับท้ายๆสิ่งที่สำคัญก็คือความขีดความ การประชุมครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการประชุมเพื่อจะขอใช้งบประมาณอย่างงบประมาณ พัฒนาจังหวัดปีหกห้าอย่างนี้ นะครับเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่น